เฮ้ยวันนี้คนเล่นเยอะวันนี้คนเล่นเยอะ เรื่อยๆเด้อเรื่อยๆเฮงๆเด้
แปดไง
อวันนี้เฮ้ยแป๊บนึงกูจะบอกกูจะบอกอย่างงี้ไม่คุยใช่ไหมเฮ้ย sheriff มึงจะคุยไหมมึงจะคุยไหม sheriff กูบอกกูได้นะรอบนี้กูได้นะ เฮ้ยเฮียสนับสนับสนับ เดี๋ยวนี้กู้เงินหน่อย
อะไรนะครับ
กู้เงินหน่อยเด
ให้ทำอะไรนะครับลุง
กู้เงินหน่อยเดกูกู้เงินมึงได้ไหมแบบเงินมึงอะ แบบไม่มีดอกได้ไหม
เอ่อ เอ่อเงินเงินผมน่าจะไม่มีครับลุงเอ่อทากะกับโชคยังไม่ได้คืนเลยครับ
อ๋อไอ้ทากากไอ้โชคยืมไปเท่าไหร่
ใช่ยืมอยู่ครับยืมไปหกล้านครับ
โอ้หกล้าน
ใช่ แล้วก็มีฮิโรชิยืมไปอีกห้าล้าน
กูขอหมูมึงได้ปะ
ครับ <laughs> ไม่ได้ครับลุง
เอางี้กูยืมห้าล้าน
ครับ
ยืมห้าล้าน
แต่ถ้าไม่เสียดอกมันมันไม่ได้อยู่แล้วครับลุงอันนี้คือผูก
อ่ะเสียดอกไม่เป็นไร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 
ผูก ได้ครับ
ห้าล้าน
ได้ครับ สักครู่นะครับลุงแป๊บ
เที่ยผีพนันนี่หว่าแต่ไอ้ที่ยืมยืมไปเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยผีพนันทั้งนั้นไอ้สัตว์ เหี้ย
ลุงเลขอะไรครับ
หนึ่งสองห้าสองครับ หนึ่งสองห้าสอง โอเคครับครับ
เรียบร้อยครับลุง ครับ
ไม่ได้ทำสัญญาอะไรเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นด้วยนะ มันปกติการยืมมันทีซีเนี่ยมันต้องทำสัญญากันปะ ไม่ทำสัญญาเหี้ยอะไรเลยเหรอ ตัวเตตัวเต
อันนี้คือผู้ทีซีมาส่งเงินแก๊งให้เอแซปเลย สมาชิกดีเด่นส่งเงินตรงตลอดแสนดีเอแซป
เฮ้ยวันนี้คนเล่นเยอะวันนี้คนเล่นเยอะ เรื่อยๆเด้อเรื่อยๆเฮงๆเด้อวันนี้
แปดไง เออเลขกระเป๋า
อ่า
ห้าสามหกพี่
ห้าสามหก
ใช่ครับพี่
ลุงอะไรดีครับ
เดี๋ยวดูก่อนขอดูเชิง
เอาเอา player ห้าแสนพี่
เอห้าแสน
ดูแล้ว ขอดูสงครามนี้เลยขอดูสงครามนี้เลย
เชี่ย มึงลง player ห้าแสนเลยเหรอ กูว่า player มันไม่มากูว่า banker มันมา
ลุงว่าอะไรอะผมผมผมลงไปแล้วลุงห้าแสน
มึงกูว่าแบงค์มาวะ
โอเคครับลุงผมขอ player แล้วกัน
อ่ะถ้า player ขอขอห้าหมื่นได้ไหมถ้างั้นกูว่า player มา
ผมตามทุนด้วยดิ
เอาเอาเอาแบงค์ห้าแสนแบงค์ห้าแสน
อ่าแบงค์ห้าแสนครับ
ต้องงั้น
แต่ปักเสมอ
เสมอไอ้นี่อันไงบอด ไอสัตว์จั่วไป อ่า
โอเค
อันนี้นิ่มๆแด้กเรียบโป้ง
เย
จั่วบอร์ด
สองแต้มแดก
โอเค
กูบอกแล้ว
นี่อะไรพี่
สองแปดหกครับลุงเลขอะไรครับ
หนึ่งสองห้าสองครับหนึ่งสองห้าสอง
ไปปะ
มาละ <coughs> มาละ มาละไอสัตว์
อะไรดีครับ
ขอดูเชิงก่อนแล้วกันได้ไหมครับ
ได้
อ้าวไม่มีใครเล่นหรอ
อืมผม player แสนหนึ่ง
เอแสน
อ่ะผมผมแดงผมแดงสี่แสนห้าสี่แสนห้า
ได้ครับ
เชี่ยชิปหายแล้วไอสัตว์ อุ้ยเชี่ยปอกเก้าเชี่ย โอ้มึงมึงแม่นจัด
สองแปดหกครับ
สี่สี่สาม
สอง แปดหก
แดงห้าหมื่นครับพี่
ครับผม เลขสองแปดหกนะครับ
อ้าวไอ้เหี้ยโอนผิด ผมไม่ได้โอนเหรอ
ใช่ใช่ลุง
ไอ้เหี้ยใครวะนะ หนึ่งสองห้าสองหนึ่งสองห้าสอง หนึ่งสองห้าสอง
เวลาแบบนึง ผมเอาเป็น player แสนหนึ่งครับ player แสนหนึ่ง
เอแสนหนึ่ง
ผม
ครับผม
โอเค โอเค ครับคุณครับ เรียกอะไรนะครับ
เลขสองแปดหกครับ
สองแปดหก
ฮัลโหลครับพี่
เข้าดักแชทได้เลยครับถ้าแบบว่าจะจะลงอะไร
พอจะเห็นโทนี่เออร์เลอร์ไหมครับ
เอ่อ มามาพูดเลยพูดเลย
ผมว่าแดงเอ้ยผมว่าน้ำเงินว่ะ น้ำเงินอ่ะผมว่าน้ำเงิน น้ำเงินล้านหนึ่ง
โอเคครับ อันนี้อะไรครับ
อ่ะผมเพย์แสนหนึ่ง
ผมเพย์ห้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่ผมผมแบงค์ห้าหมื่นพี่ผมแบงค์ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
สาธุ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  เฮงเฮงรวยรวยเฮงรวยรวย บอดเข้าสามแต้มมาพ่อมึงตายไอ้เหี้ยไม่ดูไรสัตว์ โอ้โห
ไอ้ไอ้ตีเห็ดนะ
เลขสองแปดหกครับ
เลขหนึ่งสามสองสี่ครับ
หนึ่งสามสองสี่หกหมื่นใช่ไหม
ใช่ครับเอ้ยผมผมลงไปห้าหมื่นผมลงไปห้าหมื่น
โอเค
ตีเห็ดเอาเอาอะไรเองบอกเขาไปเลย
มีผมออินไหมเอแซผมไม่ไหวละ
เอาละครับ
เท่าไหร่ครับเอาเอ็นเท่าไหร่
ออิน
สวัสดีครับคุณลุง
สี่ล้าน
โอ้โห
เอาสองล้านได้ไหมครับสองล้าน
สวัสดีครับคุณลุง
สี่ล้านไปเลยจบจบ ได้ไหม เชี่ยไม่ไหวละ
สี่ล้านเหรอ แป๊บนึงนะ ขอสองล้านดีกว่าลุงสองล้าน
โอ้ยสองล้านมันน้อยไปสี่ล้านไปเลยเมื่อกี้ได้ผมไปล้านหนึ่งแล้วอ่ะมันก็ต้องคูณทุนคืนไม่ผมก็คุณก็พังอ่ะแค่นั้นอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอ้ยผมเสียเงินกับเอแซไปเยอะแล้วนะเอาจริงๆผมเสียเป็นสิบล้านแล้วนะ
อ่ามามามาสิสี่ล้านก็ได้ครับมา
โอเคขอขอขอเช็คก่อนได้ไหมผมขอทำใจก่อนได้ปะ
อ่าได้ครับได้ได้
ขอดูไพ่ก่อน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮีย น้ำเงินหรอ มันไม่สลับฟันปลาดิผมว่าแดงมา ผมว่าแดงว่ะไอ้เฮีย
ผมเอา banker แสนหนึ่ง
banker
แบงค์แสนหนึ่ง
แบงค์แสนหนึ่งว่ะไอ้เฮียนี้มันลงแบงค์ไอ้เฮียนี้มันน่าจะแบงค์มาว่ะ
มีใครลงอะไรไหมครับ
เดี๋ยวขอขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูรอบนี้ก่อนขอดูรอบนี้ก่อน ไม่ขอขอดูก่อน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  ขอดูก่อน แบงค์มาปะถ้าผมอันนี้ผมจะคิดจะลงแบงค์นะผมคิดจะลงแบงค์นะผมคิดจะลงแบงค์นะ อ่ะอันนี้ผมคิดจะลงแบงค์ player เข้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นไง
โอเค
ไอ้สัตว์
ตีแล้วตีไปเนี่ยนะวันนี้
เหี้ย
เยอะๆไหนพี่เอ้า
แตกอันนี้กูแตกไปแล้วรอบนึง
ไม่ไม่ได้
ไม่อันนี้ผมว่าผมว่า player เข้าอ่ะ ไอ้ตีไอ้สัตว์ผมว่า player เข้าว่ะ น้ำเงินไหลว่ะผมว่าน้ำเงินไหลว่ะ น้ำเงินว่ะ เฮ้ยอันนี้มึงว่าเอ้ยมึงไอหัวฟ้ามึงว่าอันเนี้ยมันอะไรมันจะไหลวะ
ผมเอาเพ ครับ ผมว่าเพ
เออกูก็ว่าเพเหมือนกันอะใช่ไหม
ผมผมเพผม player สามแสน
ลุงยังไงครับ
Player ห้าหมื่นครับพี่ชาย
เฮ้ยกูทำใจไม่ได้ไอ้สัส
พูดออกมาเลยลุงพูดออกมา
ไอ้เหี้ยกูกูไปกู้จี ซี มาด้วยห้าล้านอะไอ้เหี้ยไอ้
เพื่อ
โอ้
สัส
เป็นสิบล้าน
โห
เหี้ย สี่ล้าน player
โอเค
โอเค
ใครจะเสียตลอดครับไม่มีหรอก
โอ้ย ตีกูปิดตา สัส เหี้ยพอแก้วเวแก้ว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  พอแก้ว พอแก้วเวแก้ว เหี้ย เออ ฮะ
นะครับ
อะไรอ่ะ
ครับ banker ครับลุง สองแปดหกครับ
ผมขอทุนล้านหนึ่งได้ไหมครับถือว่าใจดีผมเล่นต่อนะได้ไหม
ผมผมให้กู้ได้คุณไม่มีคิดดอกครับไม่คิดดอก
ผมให้สามล้าน โอ้ยกู้เหรอ
ใช่ ไม่มีดอกเลยครับ
ขอล้านหนึ่งคืนได้ไหมล่ะเล่นต่อได้ไหมถือว่าให้เหอะลูกค้า วี ไอพี
ไม่ได้ลุงผมผมให้กู้ได้ไม่มีดอกถ้าแบบลุงมีคืนเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนก็ได้ครับ
เหี้ยชีวิตติดหนี้สัตว์ เหี้
เอาไหมครับคุณลุง
ย เว้ย ผมกู้ห้าล้านผมไม่สนแล้ว player ห้าล้าน รอบเนี้ย
กู้ห้าล้านเหรอ
กู้ห้าล้าน
แบงค์ห้าหมื่นครับพี่
player ห้าล้านอ่ะ
เพห้าหมื่นครับ
นะครับ
เหี้ย
ผมเพย์เพย์ห้าแสนเลย
เพย์ห้าแสน
ช่างแม่งจะติดหนี้ก็ช่างเหอะไอสัตว์ตอนเนี้ย
เพห้าหมื่นนะพี่ชาย
กูเครียดแล้วไอ้เหี้ย
ห้าหมื่นกับเพย์ห้าแสนนะ
ผมแบงค์ห้าหมื่นนะพี่แบงค์ห้าหมื่น
ห้าแสนของผมห้าแสน
โอเค
ขอแบงค์ล้านหนึ่งเลย
เฮ้ยกูว่าแบงค์อะเข้าอยู่แล้วรอบเนี้ย
ขอแบงค์ล้านหนึ่งเลย
เหี้ยกูช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์ใจกูไปแล้วเหี้ยห้าล้าน
ได้ครับ แต่ลุง ลุง player นะโอเค
player ห้าล้าน
สองแปดหก
หนึ่งหนึ่งสองหกครับ
ห้าสามหกพี่ของผม
หนึ่งสองหกแทงเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เอ่อห้าหมื่นครับพี่ชายห้าหมื่น
หนึ่งสองห้าสองครับหนึ่งสองห้าสอง หนึ่งสองห้าสองครับ เฮีย เฮีย เฮีย
อะไรนะครับ
หนึ่งสองห้าสองครับ เฮียเอ้ย
เรียบร้อยหมดตัว
เฮีย
ตัวนี้เลขอะไร
โอ้ยเฮียเจ้ามันได้สัตว์ ไอ้เฮียกูขาดทุนเท่าไหร่วะกูกู้มันมาเท่าไหร่วะ ไอ้เฮีย สัตว์
อะไรครับ
พอเถอะ
แดงห้าแสนพี่
ลบห้าแสน
จะมาไหมนะ
แดงแสน
player ห้าหมื่นครับพี่ชาย
เสมอแสนนึงครับ
เดี๋ยวพิมพ์ในดักแชทเลยครับรอบนี้
ได้ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวพิมพ์ได้
กูว่าแดงเดี๋ยวลงแดงห้าแสนพอเนาะ แดงห้าแสน
ดักแชทแล้วนะพี่ชายของผมมันหาย
บี อาร์ ซี ครับ
แดงแดงแดงห้าแสนครับแดงห้าแสน
นะครับ
เฮีย
ดักแชทเลยนะครับ
บี อาร์ ซี ครับ
เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนึงนึง ผมขอเปลี่ยนเป็นเอ้ยไม่ไม่เอ้ยรอบนี้ผมขอไม่ลงได้ไหมรอบรอบนี้ขอไม่ลงขอไม่ลงขอขอเคสแป๊บนึงไอ้เหี้ยเสียวว่ะ น้ำเงินแม่งอาจจะซ้ำว่ะรอบเนี้ยมันควรไม่ฟันมันควรไม่ฟันปลา
เลยจะไปทางเดียวกันอยู่นะลุง
อันนี้มึงลงอะไรมึงลงอะไร
ลงแดงลงแดง
มึงลงแดงว่าแดงมันไม่มาแล้วว่ะมันอาจจะ
สักสักห้าแสนลุง
ผมว่าลุงดูเชิงก่อนเนี่ยจริงจริงจริงดูเชิงก่อนเนี่ย
เออลูกเออว่า มีมีตรงหมึกอยู่มีตรงหมึก
งั้นผมลงไปแล้วไม่เป็นไรแดงห้าแสนก็ได้ครับลงไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซีเรียส
ผมแทงทันไหมครับ
อ่านฮะ
โอ้ย
ผมผมผมขอไม่พิมพ์ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
โอเคโอเคผมเอาแดงล้านหนึ่งครับ
โอเค
เฮ้ย
ที่เหลือดักแชทนะครับ
ไอ้เหี้ยใครลงวะไอ้สัตว์มึงรวยจังอ่ะ
ครับพี่
ไอ้เหี้ยอ๋อไอ้หกศูนย์ไอ้สัตว์
มันมั่นใจพี่มั่นใจเปิดนี้ครับ
โอเค
ตามสูตรครับ
งั้นถ้ามึงตามกูมึงต้องแบ่งนะอันนี้มึงตามกูนะ
ฮะ
มึงตามกูเนี่ยไอ้เหี้ยมึงตามแดงกูเนี่ย
แต่ถ้าเสียแต่ถ้าเสียพี่แบ่งไหม
ถ้าเสียใครจะแบ่งก็เสียกันหมดสิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลิก ไอ้เหี้ยกูเป็นหนี้เยอะมากเลยนะไอ้ลิกไอ้สัตว์อุ้ย ไอ้เหี้ยปอกเก้าไอ้เหี้ยแบ่งกูเลยแบ่งกูเลยสัตว์ไอ้ลิก
เข้าสูตรเข้า
หนึ่งสองห้าสองครับไอ้ลิกแบ่งมากูเลยสามแสนลิกขอสามแสน
อะไรนะอะไรนะพี่
ลิกขอสามแสน
สองแสนได้ไหมสองแสน
อ่ะสองแสนได้ได้ สองห้า
โอเคพี่
หนึ่งสองห้าสองหนึ่งสองห้าสองลิก
หนึ่งสองห้าสอง
ใช่หนึ่งสองห้าสองขอดูเชิงก่อน
ค่า
ค่าลงตามไงค่าลงตามไง
ค่าลงตามหนึ่งหนึ่งสองห้าสองใช่ไหม
หนึ่งสองห้าสองใช่หนึ่งสองห้าสอง thank you
ค่าลงตามด้วย แล้วหน้าผมสวนแล้วผมอยู่ตรงข้ามนะ
เฮ้ยกูเล่นตามหัวฟ้าว่ะไอหัวฟ้าแม่งดวงไอ้เหี้ยเอ้ย JK มาอีกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยแป๊บนึงกูจะบอกกูจะบอกอย่างงี้เราคุยกันได้เว้ยเราคุยกันก่อนไหมเราคุยกันก่อนไหมคุยกันก่อนไหมพวกมึงอ่ะคุยกันก่อนไหมโอเคไม่คุยนะไอ้สัตว์มึงคุยก่อนไหมมึงคุยก่อนไหม อ่ามึงคุยก่อนไหม ไอ้เหี้ยมึงคุยก่อนเปล่าไม่มึงคุยก่อนเปล่าเฮ้ยมึงสนับต่อยเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่คุยเหรอ สัตว์ ไม่คุยใช่ไหมเฮ้ย sheriff มึงจะคุยไหมมึงจะคุยไหม sheriff กูบอกกูได้นะรอบนี้กูได้นะ รอบนี้กูได้นะ sheriff รอบนี้กูได้นะ รอบนี้กูได้นะเว้ย sheriff อ่ามึงชุบก็ตายฟรีเดช sheriff ทำไรเนี่ย
กลับบ้านลุง ลุงกลับบ้านแต่กลับดีๆหรือจะเป็นศพ
อุ้ยเฮียสนับ เฮ้ยกูได้เงินนะเฮ้ยกูได้เงินจริงๆกูได้กูได้เยอะกูได้ห้าล้านใน sheriff ไอ้เหี้ยดวงกูกำลังมาเว้ย sheriff ไอ้เหี้ยจริงๆ sheriff ดวงกูมาจัดจริงๆมึงถามเอซได้ sheriff ดวงมาจริงดวงมาจริง sheriff ไอ้เหี้ยกูได้กำไร sheriff sheriff กูได้กำไรโคตรเยอะเนี่ยกูได้กำไรเป็นล้านเลย ไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูดิ ไอ้เหี้ย sheriff สัตว์ ไอ้เหี้ยกำไรจริง
ผมไม่เชื่อลุง
ไอ้เหี้ยกำไรจริงๆเชื่อกูดิ ไอ้เหี้ย กำไรเยอะจัดกำไรเยอะจริง กำไรมึงถามเอซได้เลยกำไรเยอะ
อะไรครับลุง
ปล่อยไหนปล่อย
ยัง ลุงชลีบูธนายครับลุง
ไอ้เหี้ยสนับสนับสนับกูจะตายกูจะตาย
ลุงกลับบ้านลุง
อุ้ยไอ้เหี้ยกูแตก ไอ้เหี้ยเอ้ยควยสัตว์ ไอ้เหี้ย เหี้ย sheriff กูกำลังจะได้ไอ้เหี้ยกูกำลังจะได้
คนแก่
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะได้เลย ไอ้เหี้ย ควยเอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ยกำลังจะได้เลย โอ้ยเอ้ย
ไหนอุ้มมา อุ้มมาไหน เอแซฟเอแซฟครับวันนี้ลุงเอาเงินมาส่งเท่าไหร่แล้วครับ
อืมวันนี้ลุงได้ครับ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นล้านอยู่นะครับ
โอเคเอากลับก่อนครับไปไหน เชื่อเลย ลุงได้กูไม่เชื่อเลยไหนไม่มีวันไหนที่ลุงได้
ลุงเลยรู้สึก
ไม่เชื่อเลย
หลังเตียวหลังสลังไงไม่รู้อ่ะ
กูไม่เชื่อเลยว่าลุงได้อ่ะกูไม่เชื่อหรอก กูเห็นมา
กูได้จริงๆกูได้มาเป็นล้านเลยกูได้จริงๆรอบเนี้ยคือกูได้เยอะมากเว้ยคือดวงกูกำลังมาแบบ
ถามหาชิโร่ถามหา
ไม่คือดวงกูแบบลุ่งแบบลุ่งปุ๊บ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 เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ดวงดูดวงลุงกำลังมาแบบพวกพวกพวกเลย
เออกูได้แบบรัวๆคือกูอ่ะเอากำไรเล่นอย่างเดียวเว้ยคือกู
ใช่ไหมลุง
กูเอากำไรเล่นอย่างเดียวเมื่อกี้เนี่ย คือกูไปขอส่วนบุญหลังที่เขาเล่นเสร็จเว้ยกูเป็น life coach ของของการเล่นบาร์เลย
กำไรแล้วนี่ไงกลับได้แล้วมันกำไรแล้วลุง
มันกำไรน้อยไอ้เหี้ย
ได้มันกลับเถอะมันถือว่ากำไรลุงลุงเคยเล่นแบบบาคาร่าปะล่ะแรกๆมันก็ให้เราแหละ
ไม่อันนี้กูเล่นมานานแล้วไงประเด็นอะกูเล่นมานานแล้วกูไม่ได้เล่นแรก
ๆหลังๆมันก็จะทอนคือลุง
ๆไอ้เหี้ย
ลุงเคยภาพที่ไอ้คิดตอนแรกอ่ะแบบลุงลุงจะเอาแบบลุงลุงล่างสองล่างสามล่างล่างสี่มายิงรัวๆลุงลุงเก็ตไหมลุงชาลี แล้วก็แบบจะจะไม่รู้ว่าลุงคนไหนอ่ะ
ลุงลุงเหงาว่ะไอ้นายมึงต้องมาอยู่กับลุงบ่อยๆนะไอ้เหี้ย เขาเหงาเนี่ยพอเขาเหงาเขาก็แบบ
กูกำลังไม่เว้ยกูหาเงินวิธีเนี้ยมันได้สนับไว้
เหมือนเหมือนยายแถวบ้านแถวบ้านลุงอ่ะไหนอะไรปะเวลาว่างก็ไปเข้าแบบเป็นนั่งอยู่วงไพ่อ่ะ
อยู่ก่อนใช่ไหม
เออเออยายแถวบ้านแถวบ้านลุงอ่ะอายุยายจริงๆเลยนะแบบเหงาอ่ะคนแก่เหงาอ่ะมันต้องไปอยู่วงไพ่อ่ะเพื่อนมันเยอะไง คนแก่แล้วมันดูเหงาก็แบบไปอยู่วงวงวงไพ่ก็นั่งหนีตำรวจอย่างเงี้ย
เหี้ยชลีแม่งโคตรขัดอะไอ้เหี้ยคนแม่งกำลังรวยอ่ะเมื่อกี้ที่คนกำลังรวยเลยเว้ย
มีแท็กซี่ด้วยเหรอเมื่อกี้แท็กซี่เหรอวะ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งมือสั่นจริงไอ้เชี่ยเล่นห้าล้านอ่ะ คือกูติดหนี้สองเด้งอ่ะไม่รู้จะใช้คืนหมดหรือเปล่าอ่ะ
ลุงชาลีฟ
ได้แชทที่ไหน
อะไรอ่ะผมไปคุยกับหกซุนมาทางหกซุนตกลงนะถ้าทีซียินยอมที่จะให้ ที่จะให้ไม่แข่งแต่ทีซีบอกว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์โดยจะให้คำตอบหลังเที่ยงคืนว่าจะให้แข่งหรือไม่เล่นหรือหรือให้เล่น
ไอ้จุก
เพราะมีของรางวัล
ไอ้จุก ไอ้จุก จากการนี้น่ะลุงน่ะไปอยู่บ่อนอีกแล้วน่ะ
นี่ไงเขาเรียกว่านักธุรกิจไฟแรง
ธุรกิจก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์แล้วธุรกิจมันต้องได้เงินดิ
เอาเขาก็ได้อยู่นะครับ
กูได้มา
เอาว่าไงนะหกซุนอ่ะหกซุน
เอาจกปะ
เนี่ย
จก
ไอ้โจก ไอ้เหี้ย
ไม่เอาผมสัญญาพี่ว่าลุงผมไม่เล่นถ้าลุงอยู่กับผมมาผมไม่เคยพา
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะทำงานทำการไอ้ไหนสัตว์